การที่ฉลามได้กลับมาอยู่เนี่ยมันก็จะทำให้ระบบนิเวศที่อยู่รอบตัวเราได้ฟื้นฟูไปด้วย และคุณลุงตั้งแต่มาเปลี่ยนวิธีการทำการเกษตรเนี่ยก็ไม่ได้เข้าโรงพยาบาลเลย
ไม่ได้เข้าโรงพยาบาล
เป็นสิบปีสามารถไปเช็ค
เป็นสิบปี ไปเช็คได้
ประวัติของคุณลุงได้เลยนะ อันนี้ confirm เลย สวัสดีครับ รอบนี้เราอยู่ที่ภูเก็ตนะครับ ได้มาเช็คอินที่เคปเซียนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คือจริงๆ แล้วมารอบนี้มีเป้าหมายอย่างหนึ่งก็คืออยากจะไปดูอ่าวมาหยา เพราะว่าอ่าวมาหยาเนี่ยปิดมา สาม ปีแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เปิดแล้วก็มีการจัดการที่อำนวยต่อการอนุรักษ์มากขึ้นนะครับ ก็เลยอยากจะมาดูว่ามาหยาเนี่ยในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันสวยขึ้นมากแค่ไหน เพราะว่าผมเองก็ไม่ได้ไปมานานหลายปีแล้วนะครับ ก็เลยตื่นเต้นมาก อยากจะไปดูอ่าวมาหยามากนะครับ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกหิวมาก อยากจะหาร้านอาหารที่อยู่แถวนี้ที่เป็นแบบเกษตรอินทรีย์ที่สามารถที่จะกินได้แล้วก็ดีต่อสุขภาพของเราก็เลยนี่เลยครับแอป TOCA นะครับสามารถที่จะเปิดแล้วก็ search ร้านอาหารที่อยู่ในบริเวณนี้ในภูเก็ตที่เป็นเมนูอินทรีย์นะครับ ส่วนเราจะไปที่ไหนและเมนูเป็นยังไง ตามกันไปดูเลยครับ อาหารของเราก็มาแล้วนะครับ นี่ก็คือเมนูอินทรีย์นะครับ อันนี้ที่เราสั่ง อันนี้คือ
จานแรกจะเป็นผัดเหมียงผัดไข่ครับผักเหมียงหรือใบเหลียงครับ
อ่าของโปรดเลยใบเหลียงผัดไข่ใช่ไหมครับ อันนี้คือ
อันนี้เป็นยำส้มโอกับไข่อันนี้เป็นยำผักกูดกุ้งสดอันนี้เป็นปลาทรายทอดขมิ้นกับผักบุ้งทอดกรอบนะครับน้ำพริกกุ้งสดก็คือมีผักที่เป็นออร์แกนิกทั้งหมด
ยำส้มโอครับผม ครับผม แล้วก็สุดท้ายเลย
ส่วนอันนี้ก็คือต้มกะทิใบเหลียง
วัตถุดิบเนี่ยได้มาได้ยังไงครับผม
วัตถุดิบนี้จากฟาร์ม
อืม
ในภูเก็ตครับอย่างผักกูดก็จากฟาร์มลุงกำพลใบเหลียงก็จากฟาร์มลุงกำพลส่วนปลาเป็นปลาพื้นถิ่นอยู่แล้วครับ
ครับผม
อันนี้หาได้โดยธรรมชาติครับ
ซึ่งนี่ก็เป็นเมนูภาคใต้หมดเลยใช่ไหมครับ แล้วก็วัตถุดิบก็ได้มาจากในภูเก็ตนี้เองถูกไหมครับผม
ส่วนใหญ่เป็นอยู่ในภูเก็ตครับแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือจากสวนสามพราน
อ่า อ๋อ
อ่าครับ
แล้ว มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับพี่บีทำไมถึงมีเมนู Organic Cuisine อยู่ที่โรงแรมนี้ครับผม
จากการที่ TOCA ได้เข้ามา ก็พาเราไปรู้จักกับเกษตรกรที่อยู่ในภูเก็ต
อืม
แล้วเราก็ไปดูที่ที่เขาปลูกจริง เราก็เลย อืม โรงแรมก็น่าจะเอาวัตถุดิบนี้มาขายเป็นเมนูอินทรีย์ให้แขกได้
อืม
เพราะว่าแขกก็สนใจเยอะค่ะ
ซึ่งเป็นโรงแรมแรกๆเลยถูกไหมครับที่มีเมนู่แบบนี้เลยคือที่โรงแรมเนี่ยก็คือจะมีเมนูแบบปกติและจะมีแบบ
ใช
Organic Cuisine มาอยู่ที่โรงแรมเนี่ยก็จะสามารถกินเมนูอินทรีย์ที่มีผลผลิตจากคนในภูเก็ตได้จริงๆเลย
ถ้าเกิดอยากรู้ว่าแต่ละอย่างเนี่ยค่ะ ผักอันนี้มาจากไหน ส้มโอมาจากไหน
อืม
เราก็มีตัวนี้ให้แขกสแกนว่า อันนี้ค่ะเป็นวัตถุดิบที่มาจากสวนอินทรีย์แท้ก็ลองสแกนดูได้เลยค่ะ
อ่าผมต้องเปิดตัวแอป TOCA ของเราก่อนเนาะพอเราสแกนเสร็จปุ๊บเนี่ยครับมันจะขึ้นมาเลยครับมันจะบอกเลยว่าเก็บเกี่ยววันไหนใช่ไหมครับทำมาจากฟาร์มอะไร
ใช่
ที่ไหนนะครับ ซึ่งเห็นได้ชัดเลยว่าที่เนี่ยมาจากกาญจนบุรีบ้างมาจากสัมพรานบ้าง มีมาจากภาคเหนือบ้างก็มีใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะเครือข่ายของโทก้าทำให้เกษตรกรที่อยู่ทั่วประเทศไทยสามารถที่จะส่งผลผลิตแล้วก็มาอยู่บนจานที่อยู่ข้างหน้าของเราอย่างนี้นี่เองนะครับอ่าผักกูดนะครับ ลองชิมดูว่าเป็นอย่างที่เชฟว่าหรือเปล่า อืม ผักกูดลุงกำพลนี่อร่อยมากจริงๆครับ
ครับ
แล้วลุงกำพลคือใครอะครับ
ลุงกำพลเป็นเจ้าของสวน
อืม
ชื่อสวนผักกูดทองนะครับในในสวนของแกก็จะปลูกผักกูดแล้วก็ผักพื้นบ้านเยอะก็บรรยากาศดีมากๆของสวนลุงกำพล
โอ้โห โอเค แล้วถ้าพรุ่งนี้ผมไปหาเขาผมสามารถเข้าไปได้เลยไหมครับผม
เข้าไปได้เลยครับเข้าไปได้เลย
อ่าโอเค Organic Tourist กำลังจะไปทำ Organic Tourism ในวันพรุ่งนี้นะครับ แต่ตอนนี้นะครับ ก็ขออนุญาตลองชิม Organic เมนูนี้ <laughs> ให้อิ่มก่อนนะครับผม ของโปรดเลย ชุบนี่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  น้ำพริกต้องชิม อืม กุ้งภาคใต้ไม่ต้องพูดถึง อร่อยแน่ ๆ อยู่แล้ว ยำส้มโอนะครับ เอาชิมสับปะรดอินทรีย์หน่อย อืม อ่า โอเค อาหารดีแล้ว คราวนี้เราพร้อมที่จะไปเที่ยวแล้ว เราจะไปดูอ่าวมายากัน แล้วเราก็ได้เดินทางมาที่อ่าวมายานะครับ ซึ่งอยากจะมานานมากๆแล้วนะครับ แต่ทุกครั้งที่มาก็จะเห็นเรือจอดกันเพียบเลยมองไม่เห็นทรายเลย เพราะมีทั้งเรือแล้วก็มีทั้งคน คิดอยู่ตลอดเลยว่าอยากจะแวะมาดูสักทีนึงแต่ว่าปิดไปทั้งหมดหลายปีเลยนะครับ และนี่ก็เพิ่งเปิดเลย อย่างที่เห็นได้ชัดเรือเนี่ยจอดได้แค่นี้ แล้วถ้าเกิดว่าจะลงหาดเนี่ยก็จะต้องไปอ้อมไปขึ้นอีกฝั่งหนึ่งนะครับเขามีการจำกัดจำนวนคนนะครับ แล้วก็จำกัดเวลาที่สามารถอยู่บนเกาะได้ด้วยนะครับ นอกจากว่ามันจะทำให้เกาะมาหยาเนี่ยสวยมากขึ้น แต่มันยังทำให้ระบบนิเวศของเราฟื้นได้อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าตรงเนี้ยเป็นจุดรวมตัวของฉลามครีบดำมารวมตัวกันอยู่ตรงเนี้ยแล้วฉลามเนี่ยก็เป็นสูงสุดของโซ่อาหารใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นการที่ฉลามได้กลับมาอยู่เนี่ยมันก็จะทำให้ระบบนิเวศที่อยู่รอบตัวเราได้ฟื้นฟูไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นรู้สึกดีมากที่ได้มาเห็นภาพแบบนี้ในบ้านของเรานะครับ ก็หวังว่ามันจะเป็นอย่างนี้ไปตลอดไปใครจะมาเที่ยวนะครับ ก็ช่วยกันนะ ช่วยกันรักษามาหยาภาพแบบนี้ไปให้ได้นานที่สุดนะครับ คราวนี้เราจะเดินไปบนหาดกันไปดูซิว่าหน้าหาดเนี่ยมันจะสวยแค่ไหน สวยงามมากๆ สวยงามจริงๆ คือมัน refreshing มากนะ เอาเข้าจริงๆแล้ว แล้วก็ รู้สึกดีมากที่ได้เห็นภาพนี้ แล้วก็ไม่เคยคิดที่จะเห็นภาพนี้มาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นแบบแจ๋วมากแจ๋วมาก สวัสดีครับ ครับเมื่อวานนะครับเราก็ได้ทานผักกูดแล้วใช่ไหมครับ แล้วเราก็ได้ยินชื่อเสียงของลุงกำพลนะครับ ผักกูดที่เราทานเมื่อวานน่ะก็เกิดขึ้นที่นี่ เวลาคนมาภูเก็ตเนี่ยคนก็จะนึกถึงทะเล จะนึกถึงเกาะสวยๆ จะไม่ค่อยได้เห็นมุมมองเรื่องของการเกษตรเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่าการเกษตรอินทรีย์ที่อยู่ที่ภูเก็ตเนี่ยเขาทำกันยังไง แต่อันดับแรกเลยนะครับ ก็ต้องสวัสดีคุณลุงครับ คุณลุงกำพลสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณลุงครับ ข้างหลังของเราเนี่ยนี่ก็คือเป็นผักกูดหมดเลยใช่ไหมครับผม
อันนี้จะเป็นผักกูดทั้งหมดเลย
อ๋อ แล้วคุณลุงเริ่มทำการเกษตรเนี่ยนานเท่าไหร่แล้วครับ
ผมทำตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสิบห้าถ้านับปัจจุบันนี้ก็เกือบยี่สิบปี เริ่มแรกมันจะเป็นเคมีก่อนห้าปี
อืม
หลังจากห้าปีก็มาเข้าสู่ระบบอินทรีย์แบบขับไล่สามปี
อืม
แล้วก็มาสู่อินทรีย์แบบธรรมชาติทั้งหมดที่เหลือทั้งหมด
อ๋อ ก็คือตอนเริ่มแรกเลยอ่ะจริงๆ คุณลุงก็ใช้การเกษตรแบบมียาฆ่าแมลง
ใช่
แล้วอะไรคือคือจุดเปลี่ยนทำให้เฮ้ยไม่เอาแล้วเราไม่ใช้แล้วยาฆ่าแมลง
มันทำแล้วมันไม่ได้ผล ผลผลิตก็เริ่มจะตกต่ำลงแล้ว
อืม
ต้นผักกูดพอเข้าฤดูแล้งจะไม่ให้ยอดเลยแล้วจะแค่เกร็งทั้งหมด
อืม
ก็เลยคิดว่าจะเลิกแล้วในช่วงนั้นเกษตรอินทรีย์มันก็เริ่มเข้ามา
ครับ
ก็เลยลองลองดูว่า
ลองเปลี่ยนวิธีการดู ซึ่งจริง ๆ แล้วการทำเกษตรแบบใช้ยาฆ่าแมลงเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายด้วยนะครับ กับการแบกตัวถังขึ้นลงใช่ไหมครับ
ใช่แบบแบบเสือถังครับ
คือไม่ใช่แค่ผลผลิตไม่ออกมาตามที่อยากได้แล้ว แต่ก็ยังส่งผลให้กับร่างกายของเราด้วย
ครับครับทำยาก
ขออนุญาตเดินชมได้ไหมครับผม
เชิญครับ
ซึ่งพื้นที่ของคุณลุงเนี่ยทั้งหมดกี่ไร่ครับ
ห้าไร่ครับ
ห้าไร่ และสามารถทำเรื่องของการท่องเที่ยวแนว Organic Tourism ได้ด้วยใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่ครับ
มีศูนย์การเรียนรู้ด้วยถูกไหมครับผม
มีศูนย์การเรียนรู้อยู่ทั้งฐานเรียนรู้การผลิตผักกูด ฐานเรียนรู้การผลิตมูลไส้เดือน
อ่า แล้วคุณลุงก็จะต้องเรียนรู้วิถีชีวิตของธรรมชาติที่อยู่ที่นี่ของสัตว์ต่างๆ ถูกไหมครับผมกว่าจะได้แบบนี้เพราะว่าคุณลุงไม่ใช้สารเคมีเลย
ครับครับ ครับ
พอไม่ใช้สารเคมีเลย มันก็มีแมลงเข้ามาเกี่ยวข้อง ตัวหนอนและแมลงจะเกิดขึ้นเยอะมาก ซึ่ง ส่งผลกระทบให้กับการเกษตรของเราแน่นอนนะครับ เราก็เลยต้องเอาอะไรมากินเขาครับ
ช่วงแรกจะใช้แบบธรรมชาติคือกิ้งก่า กิ้งก่ามันมากินแมลง
กิ้งก่ามากินแมลงด้วย
แล้วก็ใช้พวกเต่าเสือกินหนอนอีกที
มากินหนอนอีกทีหนึ่ง
แต่เนื่องจากเต่าเสือมันมนุษย์เอาไปกินหมด ก็เลยใช้แมลงหางหนีบเข้ามาทดแทน
อ่าคือคุณลุงไม่ใช่ว่าเปลี่ยนวิธีการแล้วมันจะง่ายนะ คุณลุงใช้เวลาลองผิดลองถูกและเข้าใจตัวธรรมชาติเนี่ยนานแค่ไหนกว่าจะเป็นไร่การเกษตรอินทรีย์ที่สมบูรณ์ขนาดนี้ครับ
เป็นสิบปี
เป็นสิบปี ต้องดูซิว่าโซ่อาหารที่อยู่ในบริเวณตรงนี้สิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบกายของเราเนี่ยมันมัน work ยังไง เพื่อที่จะทำให้การเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันสมบูรณ์แล้วก็สร้างผลผลิตให้ได้ดีที่สุด และนอกจากนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราย้อนไปด้านนั้นเนี่ยก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำซึ่งอ่างเก็บน้ำเนี่ยก็ถูกออกแบบมาเพื่อที่จะให้การเกษตรสามารถเดินต่อได้ในหน้าแล้งใช่ไหมครับ
ครับ
ชาวบ้านสามารถมีน้ำใช้ และสุดท้ายแล้วอ่างเก็บน้ำเนี่ยก็ลิงก์ลงไปสู่ทะเลถูกไหมครับ
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณลุงใช้ยาฆ่าแมลงอยู่ตรงไร่ตรงนี้พอฝนมาเสร็จปุ๊บสารเคมีต่างๆเนี่ยมันก็จะลงไปสุดท้ายแล้วก็ลงไปที่ทะเลและไปทำลายระบบนิเวศทางทะเลที่สวยงามมากๆของจังหวัดภูเก็ตนะครับ เพราะฉะนั้นการทำการเกษตรที่เป็นออร์แกนิกแบบนี้ไม่ได้ช่วยแค่คุณลุงอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าช่วยระบบนิเวศ หรือว่าช่วยธรรมชาติที่อยู่ในในบริเวณของภูเก็ตด้วย พอคุณลุงมาเปลี่ยนเป็นการเกษตรอินทรีย์แบบนี้มันเปลี่ยนชีวิตคุณลุงยังไงบ้างครับ
คือมันมันจะเปลี่ยนในด้านสุขภาพ
อืม
ไปดูตามประวัติโรงพยาบาลผมเลย ผมไม่เคยเข้าโรงพยาบาลสิบกว่าปีที่ผมเปลี่ยนมาทำไอ้เกษตรอินทรีย์ผมไม่เคยเข้าโรงพยาบาลแม้แต่ครั้งเดียว เพราะว่าเราไม่ไม่ได้ไปสัมผัสกับสารเคมี การเจ็บป่วยเราก็ไม่เกิดขึ้น
อืม
เป้าหมายคือผมต้องการให้ทั้งครอบครัวผมกินผักปลอดภัยและชุมชนได้กินผักปลอดภัย เพราะว่าผมเอาน้ำผักตัวหนึ่งไปขายตลาดนะ
ก็คือเป็นการช่วยสร้างความยั่งยืนให้กับสุขภาพให้กับการเป็นอยู่ของชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณนี้เลยนะครับ
ได้ใช่ครับ
เพราะว่าเกษตรกรที่ใช้สารเคมีเนี่ยไม่ได้ทำลายแค่ระบบนิเวศอย่างเดียวนะ แต่ว่าทำลายสุขภาพของตัวเองไปด้วยเพราะว่าเราสูดเข้าแล้วก็อยู่กับมันอยู่ทุกวันทุกวันทุกวัน
ใช่ครับ
และคุณลุงตั้งแต่มาเปลี่ยนวิธีการทำการเกษตรเนี่ยก็ไม่ได้เข้าโรงพยาบาลเลย
ไม่ได้เข้าโรงพยาบาล
เป็นสิบปีสามารถไปเช็ค <laughs> ประวัติของคุณลุงได้เลยนะ
เป็นสิบปี ไปเช็คได้
อันนี้ confirm เลย คือที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยใช้เวลาในการพัฒนาเป็นสิบ สิบปี และคุณลุงเองก็ได้รับเป็นรางวัลนะครับ เกษตรกรดีเด่นมาหลายปีแล้วนะครับ อันนี้คือความภาคภูมิใจความสุขของคุณลุงแล้วหรือยังครับ
ถ้าเป็นเป้าหมายของเกษตรกรทั่วไปก็คือการประกวด คือมันเป็นความภาคภูมิใจที่ว่ามันก็ยังไม่ถึงที่สุด เพราะว่าเป้าหมายที่สุดคือต้องระดับประเทศ อันนั้นคือความสำเร็จของชีวิตและเป็นความภูมิใจสูงสุด
นี่ก็คือคุณลุงใช้ธรรมชาติเป็นห้องเรียนจริงๆ ศึกษาวิจัยด้วยตัวเองมาหลายปีมากกว่าจะได้สิ่งนี้นะครับ ก็หวังว่าคุณลุงจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเกษตรกร หรือให้กับเยาวชนหรือใครก็แล้วแต่ที่มีความสนใจด้านนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมาแถวภูเก็ตนะครับ อย่าลืมแบบ Organic Tourism นะ มันน่าสนใจมันชิลมากเลยนะ ได้ขึ้นมาอยู่ตรงนี้และได้มาเรียนรู้แบบนี้นะครับ นอกจากทะเลจะสวยแล้ว การเกษตรอินทรีย์ก็มีความน่าสนใจไม่แพ้กันเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอบคุณคุณลุงนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอให้คุณลุงสู้ๆต่อไปนะครับผม
ครับครับ
ขอให้ได้เกษตรกรดีเด่นระดับโลกเลยนะครับผม